คร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
แนะนำในคู่นะเอาน้องผู้หญิงคนเดียวก่อนแนะนำก่อน
สวัสดีค่ะ มีมี่ฤทัยพัฒน์นะคะ รับบทเป็นแซลมอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฟรมฤชนนท์ศรีประสิทธิ์เดชาครับ รับบทเป็นซีและสไปซ์ครับ
สวัสดีครับ ผมไรอันปัญญาแม็กเชน รับบทเฟิร์สครับ
สวัสดีครับ ผมทีมทัชนนท์ครับ รับบทเป็นแซมครับ สวัสดีครับ ผมภูครับ รับบทเป็นทันครับ
สวัสดีครับ ผมตั๊ดทศวรรษนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
สวัสดีครับ ผมเคนอภิวิทย์ครับ รับบทเป็นไม้นะครับ
เป็นยังไงบ้างในที่สุดก็ได้ฉายแล้ว เราดีใจตื่นเต้นแค่ไหนหลังจากที่แบบเออเที่ยวเห็น
ดีใจไหม
ครับก็ดีใจมากๆครับสำหรับส่วนตัวเฟรมครับ เพราะว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเฟรมด้วยครับ เราทุกคนผ่านการทั้งเรียน acting ทั้งการฝึกซ้อมวอลเลย์บอลเวิร์กช็อปทุกอย่างในระยะเวลาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา พอมาถึงวันนี้แล้วเราปลาบปลื้มเป็นอย่างมากครับ ที่เราได้เห็นตัวเองแล้วบนหน้าจอสักทีครับ ก็
ใช่
อยากให้ทุกคนติดตามจริง ๆ ครับ
ครับ
แซลมอนในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวในกลุ่มผู้ชายทั้งหมด การทำงานร่วมกันเรารู้สึกว่ามันยากลำบากหรือว่าแกล้งเรามากน้อยขนาดไหนยังไงบ้างไหม
ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายหนูมากๆ เพราะว่าตัวหนูตัวแซลมอนเองเนี่ยก็ไม่เคยเล่นซีรีส์เรื่องไหนที่ผู้ชายเยอะขนาดนี้มาก่อน และด้วยความที่เราอ่ะต้องเป็นผู้จัดการทีมด้วย เราก็ต้องคุมผู้ชายทุกคนในทีมให้อยู่ ซึ่งแต่ละคนก็ตัวแสบทั้งนั้นเลยค่ะ แกล้งแกล้งแซลมอนตลอด
ใครดื้อสุด ใครดื้อสุด ใครดื้อสุด
ใครดื้อสุดเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
จับมาเป็นคู่
จะมีอยู่หลายหลายคนอยู่ค่ะ
ทุกคนเลยดีกว่า ทุกคนเลยดีกว่า
ทุกคนเลยดีกว่า
ถ้าจะพูดอย่างนี้ทุกคนเลย
ถ้าหนักๆสุดนะคะก็จะมีน้องทีมนะคะกับพี่โบตัสค่ะ
ครับ
ระหว่างถ่ายทำเรามียังไงบ้างแซลมอนที่รู้สึกว่าอันไหนมันยากสำหรับเราเพราะผู้ชายก็ต้องเล่นกีฬาเราเป็นแค่หัวหน้าโค้ชเป็นในหัวหน้าทีม
ผู้จัดการทีม
เป็นผู้จัดการทีม
เอ่อซีนที่คิดว่ายากที่สุดน่าจะเป็นซีนที่แซลมอนจะต้องทำตัวขรึมและดุดันเพื่อให้ทุกคนในทีมฟังแซลมอน
เดี๋ยวทำหน้าสิลูกดูดันดูดันแล้ว
ไม่กลัวแล้ว กลัวแล้ว กลัวแล้ว
กลัวแล้วครับ
กลัวแล้วครับกลัวแล้ว
เอาไปขยับมาทีละคู่เอาคู่แรกก่อนคู่หลัก
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างการทำงานร่วมกัน ระหว่างถ่ายทำเป็นไปตามที่เราคิดไหมหรือว่ามันยากกว่า
เอ่อจริงๆก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ตอนแรกคิดว่าอาจจะยากกว่า
แล้วเป็นแบบไหนอะแล้วเป็นแบบไหน
ความแบบนี้
คิดว่าแบบมันน่าจะยากกว่านี้เพราะว่า
อืม
อันนี้มันง่าย
เพราะว่าแบบเราพี่เฟรมแบบเป็นเรื่องแรกด้วย แล้วผมก็แบบเป็นแสดงนำเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการที่ต้องแบกรับบทที่น่าจะยากมากแล้วก็อาจจะแบบด้วยความเคมีหรือการติวตอนเราเรียนเวิร์กช็อปกันอ่ะมันแบบผลลัพธ์ออกมามันยังไม่ดีมากขนาดนั้น
ครับ
แต่พอเราแบบเริ่มสนิทกันเริ่มพยายามติวพยายามแบบ
ระหว่าง
เวิร์กช็อปกันเรื่อยๆ
ระหว่างที่เรา
เออ
ก่อนที่เราจะเปิดกล้องครับ เราก็แบบเฮ้ยเราจะเคมีเราจะเข้ากันไหมอ่ะ
ใช่
แล้วพอเราได้เวิร์กช็อปเราได้มี กิจกรรมที่เราได้ทำร่วมกันจ้า
ไปเจอกันด้านนอกบ้างนอกจากไปงานอ่ะมันจะสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ไม่ชวนผมไปกันสองคน
สนิทกันมากขึ้นก็ <laughs> เวลาแล้วแล้วเวลาพอเราเข้าซีนแล้วครับจะทำให้เราแบบเวลาเล่นกันเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขินอายหรืออะไรเราก็
<laughs> อ่า อืม มันกลายเป็น
อย่างนี้เลย
กลาย
อยากไปด้วยอ่ะ
กลายเป็นสนุกมากขึ้น
ใช่ครับ
อยากไปด้วย
แล้วคราวนี้ก็แบบเวลาทำงานมันง่ายกันง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
อันใน part อันใน
มอง
part ของเฟรมใช่ไหม
ครับ
เราต้องเล่นเป็นแฝดใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องแบ่งอารมณ์ mood ยังไงบ้าง
ครับในในความเป็นแฝดของเฟรมนะความเป็น mood ในส่วนของซีเขาก็จะ นิ่งขรึมพูดน้อยครับพูดน้อยสุภาพแต่พอเป็นสไปซ์ก็จะ
นิ่งๆขี้เล่น
ขี้ขี้เล่นหน่อยพูดเก่งนะครับนิสัยห้าวๆครับก็
ขี้
character ก็จะค่อนข้างชัดเจนครับแต่ว่าในการทำการบ้านของเฟรมก็ค่อนข้างหนักมากไม่ใช่คำว่าค่อนข้างก็ต้องบอกว่าหนักมากเลยเพราะว่าเฟรมเองก็ต้องซ้อมทั้งวอลเลย์บอลแล้วก็ยูยิสูครับทั้งวอลเลย์บอลและยูยิสูเฟรมฝึกพร้อมกันมาเลยครับหนึ่งปีเต็มครับก็เหมือนเพื่อนเหมือนทุกคนเหมือนกันครับก็
หนัก อืม ใช่
ทุกคนก็ต่างฝึกวอลเลย์บอลนะหนึ่งปีเต็มครับแต่ของเฟรมก็จะมีพ่วงเป็นยูยิสูเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
อืมอย่างคู่เราระหว่างฉากกีฬากับฉาก
อืม
เอ็น ซี คิดว่าไหนยากกว่ากัน
ฉากกีฬายากกว่าครับเพราะเอ็น
ยากกว่าเอ็นซีง่ายกว่า
ซี ก็ สบายอยู่แล้ว
หมายถึงว่า เอ็น ซี มันอยู่ในสายเลือดและกีฬามันต้องฝึกหรือว่ายังไง
ใช่ครับด้วยความ
เอ่อ
<laughs> ด้วยด้วยด้วยนักกีฬาด้วยด้วยนักต้องบอกก่อนว่าด้วยนักกีฬาเราต้องใช้
อุ้ย
performance
อ่า
อืม
ใช่ครับเพราะว่าท่าทางแต่ละอย่างการทำออกมา
ใช่
ถ้าเราตีกันปกติเฉยๆก็ก็ได้ครับท่าสวยแต่ว่าถ้าอยู่ในกล้องท่าต้องสวยมากกว่าข้างนอก
ใช่
ความเป๊ะความมุมไม่ว่าจะกล้องตัวนี้หรือว่าเครับครับก็ต้องทุกอย่างต้อง perfect เลยเราจะมาเหลื่อมๆนิดหน่อยไม่ได้เลยครับ
อ่าพอเป็นกีฬามันมีจังหวะเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยเราต้อง in character ด้วยเราต้องดูมุมกล้องด้วยมันเลยยากครับผม
ครับ ไหนจะ
ส่วน เอ็น ซี ก็สบาย
อืม
ก็คือลื่นไหลก็คืออยู่ในสายเลือด
ใช่ครับ
ก็คือ take แล้วก็ได้เลย
ก็คือ
เขาเรียกว่าตอนตอนผมตอนผมเล่นผมไม่เราเราไม่เขินกันแล้วอ่ะ
เราเรากี่เรา
เพราะเขา
เรากลายเป็นแบบ
แอบไปซ้อมกันมาใช่ไหม
เราไหน
ไปซ้อมกันมานอกรอบเราซ้อมยังไง
แอบไปซ้อมกันมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เรา N เอ็น
ใครบอก
ซี เราเรากี่ take บอกเขาหน่อย
เราแค่
take เดียว
take เดียวแต่ว่าเป็นมุมกว้างมุมแคบแค่นั้น อ่า
take เดียวนี่คือยังไงเรา improvise ไปด้วยหรือว่าเรามันอยู่อย่างนี้มันรู้สึกว่ามองหน้ากันแล้วมันไปเลย
จบผ่าน จูเลยครับ
คือจริงๆรู้สึกว่าถ้า
คือได้เลยเหรอ
ถ้าใช่ไม่เอา
จะทำให้ดูไหมอะ
ตรงนี้เลยเหรอ
ถ้าจะใช้ฉายจริงอ่ะเราอาจจะแบบไม่ได้ตัดมาเยอะขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่เราเล่นเป็น
ครับผม
long take ไปเลย
ครับ
อ่า
เพื่อความเผื่อตัดเผื่ออะไรด้วยอะไรเงี้ย
long take ครับ
แสดงว่าถ้าเป็น uncut ก็คือปล่อยไหล
ใช่ครับ
ปล่อยไหลปล่อยใจปล่อยจอย
ต้องลองติดตามดูครับผม Twins The Series
ปล่อย ปล่อยจอยปล่อยใจครับผม
ปล่อยใจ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 
ครับ
อ่ะให้ฝากคู่เรา
ครับ
ครับก็อยากจะฝากคู่ของเรา
คู่เรา
เฟรมกับไรอันครับ
นะครับผมเฟรมไรอันครับผมก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ฝากติดตาม คู่ของเราด้วยครับว่าความรักจะจบลงเช่นไร
เพราะว่ามันจะมีความสับสนระหว่าง ผมจะชอบคนที่เป็นแฝดคนนี้หรือคนนู้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับเพราะตัวเรานั้นก็ปั่นเขาหนักเหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องลองไปติดตามดูครับใน
ครับ
Twins The Series สลับรักนักลูกยางครับ
ครับรักลูกยางครับผม
อ่ะอีกสองคนอ่ะอีกคู่นี้ขยับเข้ามาลูก
อ่ะ
ขยับตรงกลางอ่ะเฟรมกับ
คู่นี้แซ่บนะครับ
ว้า
คู่นี้แซ่บกว่าเราอีกเหรอ
บอบอ
แนะนำตัว character เราเป็นไง
อ่านะ
อ่ะพี่ก่อนเลย
สวัสดีครับผมตั๊ดนะครับทศวรรษสิงคโปร์ครับในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
ส่วนผมครับเทนอภิพิทักษ์ในเรื่องรับบทเป็นไมค์ครับ ก็ใน character ของไมค์ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บกดครับ ใช้ความรุนแรง อารมณ์ร้อนเลือดร้อนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถูกรับความกดดันมาจากที่บ้านครับ ก็เลยแบบจะมีนิสัยที่ค่อนข้างรุนแรงนิดหน่อยครับผม
ส่วนผมนะครับก็เอ่อรับบทเป็นกัปตันทีมด้วย แล้วก็เป็นมือเซตนะครับก็จะทำให้มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำของทีมอะไรเงี้ยก็จะมีความเอ่อคอย support เพื่อนๆคอยช่วยเหลือเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆมีปัญหา คอยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
เรื่องราวคู่เราเป็นไงเรื่องราวเส้นหลักอะ
จริง ๆ เส้นหลักอ่ะคือเหมือน
เส้นรักเส้นรัก
เส้นรักเส้นรักคือจริง ๆ แล้วอ่ะเราพูดได้ไหมคือมันไม่ได้มา
พี่ฟังได้
มันไม่ได้มาเพราะ
ความรักไม่ได้มาเพราะความรัก
มันไม่ได้มาเพราะความรักมันมาเพราะผลประโยชน์
ผลประโยชน์ครับ
เอาผลประโยชน์
มันมาเรื่องของผลประโยชน์ก่อน
ก็คือเราเอา
เอาตัวเข้า
ร่างกายพีเข้าไปเขา
แลกเหรอ
อุ้ย
บอกไม่ได้แล้วกันครับผมรอดูในซี
พี่ก็เล่าได้ลูกปูเข้าไปใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับ ก็คือ
จริง ๆ ก็มีเรื่องของผลประโยชน์มาด้วยครับ เพราะว่าผมผมเป็นมือเซตอะไรเงี้ยเขาก็จะอยากให้ผมแบบเซตบอลให้อะไรประมาณเนี้ยครับก็อาจจะมีเรื่อง
สร้างซีนให้เขา
ใช่ใช่ครับสร้างซีนให้เขาเขาอยากได้ซีนอยากได้ เพราะเขาเป็นคนที่แบบโดนกดดันจากที่บ้านอะไรเงี้ย
แสดงว่าเป็นรักแบบไม่เต็มใจหลังๆก็ลื่นไหลก็เต็มใจกัน
หลังๆก็ยังไม่ spoil แล้วกันครับเพราะว่าอาจจะไม่ happy ending ก็ได้ อาจจะไม่ happy ending เหมือนคู่อื่นๆครับผม
แต่รับรองว่าแซ่บครับ
ไม่ได้บอก happy ending นะ
อะไรนะ
คู่อื่นไม่ได้บอก happy ending นี่
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าให้ไปติดตามกันดูไงว่าจะออกมาเป็นยังไง
เขาบอกว่าคู่เรา เอ็น ซี หนักกว่าคู่เขาอีก
ก็ค่อนข้างหนัก
เดือดอยู่ครับ
เดือดมาก
เดือด
เน็ตขาดหรือว่าเล่
อร่อย
แจ็คแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือแจ็คผู้ฆ่าไม้
ด้วยความที่ว่าเอ่อ
เราต้องขิงเพื่อนสองคนสองคู่แล้วนะ
ด้วยความที่ว่าเราอ่ะเข้ามาแบบผลประโยชน์ไงพี่ มันก็ไม่ได้ต้องการเรื่องความรักอยู่แล้วอ่ะเราไม่ได้ต้องการแบบ make love อ่ะเราต้องการแบบแค่เซ็กอ่ะเราก็เลยแบบ
แรงมาก
จัดจ้านในย่านนี้เลย
ล็อกเกอร์อย่างนี้ เออ
ก็ดูเดือดอยู่
เราสามารถขิงชนะสองคู่นี้ได้เลย
ไม่แพ้แน่นอนครับ
เครียดแล้วนะเดินจับมือใสๆเครียดแล้วนะ
สู้ได้เปล่าสู้ได้เปล่า
หน้าซีดแล้วนะไม่รู้ยังไง
ยิ้มแห้งแล้ว
แห้ง
หวานหวานมุ้งมิ้ง
จริงๆแล้ว
ให้คู่ให้คู่เราฝาก
นะครับ
เออก็ฝากคู่ของแจ็คกับไมค์ด้วยครับ รับรองว่าแซ่บเผ็ดมันครับผม
ฝากด้วยครับ
อ่ะคู่นี้ลูกอ่ะแนะนำตัวครับรับบท character เป็นอะไร
ครับก็สวัสดีครับ ผมภูครับรับบทเป็นทันครับ character ในเรื่องก็จะเป็นนักกีฬายูยิสูที่คอย support เพื่อนๆครับ แล้วก็รักในความถูกต้องครับ
ผมก็รับบทเป็นแซมครับผมเป็นน้องเล็กสุดในทีมครับเล่นตำแหน่งลิเบโร่ครับผมเบอร์สี่ครับผมก็ส่วนมากก็จะโดนแบบพี่ๆเนี่ยชอบชอบแกล้งชอบแกล้งแบบเออด้วยความแบบ
ทำไมชอบโดนแกล้ง
พี่พี่ชอบ
ก็ก็ด้วยความที่แบบว่าผมอ่า character แบบน่ารักสดใสอะไรแบบนี้แบบไม่ค่อยมีพิษมีภัย ไม่ค่อยมีแบบ
เราถามคนอื่นไหมว่าที่เราใส่ไม่มีภัยดูทุกคนหน้าแบบ burn มาก
ไม่ไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมครับผมแบบน่าจะโดนแกล้งนะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
มองคน
แสดงว่าคู่เราเป็นคู่ที่ใสที่สุดในบรรดาสองคู่นี้
ใช่ครับผมก็ประมาณ
ไม่เต็มปากเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ แต่ถ้าอยากดูแบบดูเด็ดเผ็ดมันก็ต้องดูย้อนหลังแบบ uncut อะไรแบบนี้ครับเผื่อเผื่อสู้พี่เขาได้บ้างครับผม
ไม่งั้นเส้นรักคู่เราเป็นยังไง
ครับก็เส้นรักของคู่ผมก็คือผมช่วยเอ่อช่วย support ของทางสไปซ์อะครับจนจนได้ไปเจอกับแซมครับในเรื่อง แล้วก็ตามจีบมาตลอดครับ
ใช่ครับ
ช่วยเพื่อนแต่ได้แฟน
ต้องมาด้วยกันมันต้องปรับจูนยังไงบ้างเคมีคู่เรา
ก็ก็เยอะครับแรกๆก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
ใช่ครับคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็คุยอีกเรื่องหนึ่งผมก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ใครเป็นคนคุยไม่รู้เรื่องนี่หรือนี่
ไม่เขาครับเขาไม่รู้เรื่องผมก็ไม่รู้เรื่องแบบ ไม่รู้เรื่องทั้งสอง
มาคนละดาวหรือว่าไง
คนละดาวครับ
อันนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
รู้เรื่องพี่รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
พอมันคุยไม่รู้เรื่องมันต้องคุยกันยังไงถึงให้แบบว่า จับมือเป็น partner กัน
ก็ผมผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมรับฟังอย่างเดียวแล้วกันครับให้เขาพูดเลยครับแล้วเดี๋ยวอันไหนผมเข้าใจเดี๋ยวผมตอบครับ
ใช่
พี่ถามนี้ตอนนี้คุยกันรู้เรื่องยัง
รู้เรื่องดิ
ไม่รู้เรื่องค่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องบ้างครับรู้เรื่องบ้างครับ
ไปเลย
อ่ะอยากให้คู่เราขิงอีกสองคู่ว่าคู่เรามีอะไรดี
เอาดิ
ครับก็
ขิงเลย
คู่
จัดไป
อย่าไปมองหน้าเขาสิเดี๋ยวกลัวเขา
คู่อื่นก็ดูเดือดกันไปเยอะแล้วครับคู่ผมก็เป็นความรักวัยใสๆ
อ่า ใช่ครับไม่ใส
ใสแล้วนะ
ๆใสๆครับใสๆจริงๆก็ใสๆนะครับใสๆแต่ก็ ก็โอ้โห ต้องรอดูในแบบ uncut ว่าแบบมันจะใสจริงหรือเปล่าครับ
ติดตาม
ต้องรอติดตามครับ
เฟรมกันก็อย่ามาต้องคู่เราอยู่ตรงกลาง
ได้ครับ
อ่ะให้แซลมอนพูดกับแซลมอนรู้สึกไงบ้างพอเราได้ฟังสามคู่แล้วเราคิดว่าคู่ไหน เอ็น ซี เลิศ เอ็น ซี
ถ้า เอ็น ซี เลิศก็ต้องยกให้คู่นี้เลยค่ะ เพราะว่าคู่ของแซลมอนไม่ไม่ค่อยมีไม่มีฉาก เอ็น ซี เลยมากกว่า
เข้าวัดทำบุญถวายสังฆทาน
ประมาณนั้นค่ะ
ไม่สวยก็เหนื่อย
อาจจะเป็นซีนแบบ เป็นความเป็นความรักที่แบบว่าเราหวังดีกับเขา เขาเจอปัญหาอะไรมาที่ไม่สามารถแบบมาลงแข่งได้เราก็จะวางแผนทุกอย่างเพื่อที่ให้เขาแบบแข่งจนได้อะค่ะ
อ่ะสุดท้ายเราให้ตัวแทนฝากว่าซีรีส์ได้ติดตามเมื่อไหร่และชมได้ที่ไหนและ uncut ได้ที่ไหน
ครับก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะ เอฟ ซี หรือผู้คนที่อยากจะมีความกระชุ่มกระชวยในหัวใจนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Twins The Series สลับรักนักลูกยางครับ ชมได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มสี่สิบห้านาที ดูช่อง สาม กด สามสิบสาม แต่ถ้าอยากดูย้อนหลังแบบตื่นเต้นมากกว่านี้ให้กดที่แอป สามพัทนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ
insert ภาพนิ่งก่อนนะ